Ừ. Ừ. khát quá Khao quá khát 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 nó, khát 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 mất? khát thì khát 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 ตัวนี้เป็นตัวกินช่องทงหนึ่งพอกินช่องทงหนึ่งพอกินเนาะอืม <c oughs> บงังพี่น้องเลยป้าทนอม่คือว่าสุดยอดเลยนะพี่น้องเลยเออ <c oughs> อันนี้ฮะมันกระลังโตมันเป็นนอเป็นแหนงขึ้นมาเลยพี่น้องเลยกะแกงอะไรอยู่แต่ว่ากะชีบ๊แซ่บทอรตัวนี้คาต่าชุ่มนี้ฮะต้มกรหวานพี่น้องเลยหวานเจี๊ยบเลยอะไตัวนี้เลยนอคาวเนี่ยฮะ สบายดีนะบ้านาสา้าคุณลุงม่ป่าเบิร์ตชกูดทุกคนมาชมองจะบอน,นะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องไงสบายดีน้องกระเลยเขาไม่ได้ห้องเด้น้องเลยกระเลย <c oughs> น้องเช้าไปใช่เก่ะน้นองเช้าเจ้ะนะไปฮาร์ลไม่ไปฮาร์ลไม่เออเป็นยังได้เบียแช็ดบ่ราก,กินเบียรนะเอ้าแช่บบ่มันคมมันคมกินเข้าไปแล้วม้วนบ่เบียนะฮะมันเป็นเป็นแบบไดอา,าการมันจะก,กินเข้าไปเป็นแบบได เจ็บหัวเจ็บหัวหนึ่งเจ็บหัวป็นหัวท่านั่นท่านั่นหน้าแดงอยู่บ่เมาอยู่บ่เมามันเป็นแบบใดอาการเมาของเจ้านะเป็นหัวเป็นหัวยางมันเซ่อชิบว่าได้ชิบ่าเป็นน้องเลยอันนั้นคือโบไซสื่อแน่อ่าเป็นน้องเลยนอกกะอ่านั่งเลื่อยนี่อยู่เฮือนน้องไปหาหน้าไม้แล้วก็น้องไปหาหน้าไม้มาเจ้าจะเป็นคนขายหน้าไม้บ่ หมูวานาวน,าวานี่ข่าไปคายน้ำไม่จะนำไปแค่ไหนหมูวานนี่จะไปคายน้ำไม่โดยนับ่าวนั่มโบทันหมูวานนี่ฮะบอลนับ,บ่าวคิดว่านับ,บ่าวว่าเวียกอยู่นี่ลแล้วแหละสีออกไปสื่อน้ำจอยู่แค่ทางคิดว่าสีท่านอยู่บนทางนั้นเพราะว่านับ,บ่าวยังฉีว่าเวียกอยู่ด้ยดเพราะว่ายังฉี่ายคลิปตัวนี้ก่อนบ่ทันช้ำขี่ลงไปบ่ทันนั่งเลยโอ้ยว่าสถ่ายคลิปสื่อน้ำใหม่นั่งเลยได้จกพันไปคายน้ำใหม่หมูวานนี่สามชิปสามชิปจะทงค่ะสามสามทง คามทงเดี๋ยวชามสิบพันเลยอ๋อแก็ถือว่าเสื้อมกเพชรปิ้งนัวเสื้อมกเพชรปิ้งนัวส่วนขขาวสานีนมีลายแล้วโดยมีบริบรีไฮเลยสังสรรกลุ่มโดนเติบอยู่ที่เขานะเนาะโดยอืมอืมอืมแต่กลุ่มโดนเติบอยู่ดอกฉลองเลยน้องไปได้เศร้าอุ้มบ่โดยจะหลายพนมากจะน้อยมากบ่โดยโอ้โว จะหน่อยเพิ่นมาเพื่นน้องเอ้ยพ้นตกนะมันพายอยู่บ่อเฮือนเจ้าน่ะมันเปียกเขาอยู่บ่อเปียกเพื่อนน้อยนะฮะเพื่อนน้อยเปียกเพื่อนน้อยกระเปียกโ,ยโ,ยโอก้ยเพื่อนน้อยกระเปียกพี่นอ้องเอ้ยคือว่าแลกก๊อกน้ำจะได้สะ<ป>สูบไดล่ะอ๋อยังสูบอะไรคือเก่าทาเพิ่นมา ต่อหนามตอ,ตอยังหย้ยเพราะแรกพี่น้องเลยเพิ่นจังสิได้แปลงเบิ่งห้เนาะของนง้องเลยแล้วบ่ได้ใส่หนามทำเอาไปมาเนาะใช้น้ำ,ำ,าานนำห้วย,น,วยนั่นใช้น้ำห้วยก็ของเขานั่งนั่งนั่งนี่ก็ใช้ได้อยู่บ่เพคือกันเพคคือกันของน้องร้อยกับเพคคือกัน,น,นอ่อนออนเๆ<อ>ชิจาวให้ได้คือเพคบนสามเลยกรอกนี่ ผู้ไดเป็นคนเห็ดของเจ้านี่ไพ่เป็นคนเห็ดเพย์ใครเนี่ยเนนจ้าเองบอกของต้นอ่ะไพ่เป็นคน,นเห็ดเพย์นังเกต์นังเกตตัวนี้ได้เสียไพ่เป็นคนเห็ดเพย์พอนางร้อยพอนางร้อยเห็ดเพย์ของไผ่ของมันเนาะคนละอันเลยพี่น้องเลยจะล็อกรถนะเห็ดเพย์ของไผ่ของมันทั้งเลยเอ้ยพี่น้องเลยฮอดเมื่อวานนี้ไปขายจะข้นกว่าเมื่อวานนี้ สอมคนเขาได้จากทุ่งมูจะไปน้ำกันเมื่อวานไล่ไลายเติบเขาได้จิบคอเลยแต่ตอนใหม่มาขายพี่น้องเลยยามนี้เนาะน้ำพี่ไว้ายมาสบายดีพี่น้องนะสบายดีสบายดีเออสบายดีนี่แม่เราดีๆไหม เออยากินหมากขนมฮะจะกินเรืมือหนาเนาะจะกินเนาะมือนในบริ้ื t อมาได้มือีนได้น้องนั่งเลยถือว่ามวดื้อจอมชนเป็น้องไยในบานนี่เนาะบ้านบางคูนเป็น้องไยอบางเด็กหน่อยเขาหลินยังไงบางว่ากล่องมาดูฉีถามเขานน่มันคือยังไงคเบอยังไงครคข้อยังไงบางพบอกฮะ โอ้แน่นี่เนาะบางโพเนาะยิงมโนหายิงนโอ้ผู้ใดยังเคยเห็นแน่ยพี่น้องเลยผู้ใดเคยเล่นแนี่น,นี่ฮะลุนบิลลี่ก็เคยเล่นยุ่น้องเลยแต่ว่าบุงหูววันพี่น้องสิเคยเห็นบอมักบางโพแบบนี้บ่านเฮากันนิยมเล่นกันแบบนี้เนาะตัดไม้พอกไม้ไผ่มาพี่น้องเลยท <c oughs> ามันไก่กระชุ่มเขาอ,อีก,ก้อ่าน้องลื้อ ขาเข,ข่าเจ้าอ like ันต well ้อนคอยเอาเอาขึ้นมากนะคอยบริเบิลคักในเงานจ้าน่ะก้อนที่คอยเอาเขาไม้เจ้าซองสอนเห็นพี่น้องเอฟซีพี่น้องมันมีเข่าอยู่ทึ่งแมนบอกตัวเจ้าเอาเสือปกไว้มีบอกบ่มีบอกมันมีแต่ทุงตัวหนึ่งตัวข้าเจ้าเอาใหายนะบอกโอ๋อเพราะว่ามีเอฟซีเครื่องเครื่องบเลยเบาเบาบาเตียงให้เครื่องอ๋อเก็บนึ่งแต่เจ้าเอาเสือปกไว้โดย อ๋เอ, 4, พอเ,าาเพราะว่ามี่เอฟซีพันถามเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อย่าลืมอย่างหนึ่งที่จะบ่าวสอนเดอ้อห่านกี่ตัวได้ไอ้อข้างกี่ตัวแล้วพันโบแค่อย่าเดอออ้อเด้อโบแม่นน้องจะบอมามาแต่หานมัยแบกเสียมมานะพเด้แม่เทามาแนละ้วแม่จะมาแล้วบอโดยเด้เด้เด,ด้ป้าข้าจะมาแต่หานมัยแลย้วพี่น้องเอ้ยคือชีดย้ยไายเนาะเอาทาเบิ้องน้องใหม่ซะก่อนพี่น้องเอ้ยบคือกัน หาเบิงน yes, ้องใหม่ก่อนคือสีไดงลายยีดอกไป่น้ออะไเบางชงน้องใหม่เนาะอ่าขาเจ้าไปหามาไม่ไหมชดชดอะไรพี่น้อกอะยเพราะว่าพนตกปุ๊บเนี่ยน้องใหม่มันจะออกลายเนาะออิงกบอลเไม่เศร้านี่กินข้าวปุ๊งยังจนเฮกินปุ๊ยังเอาหิมกินปุงยังเป็นหิมปนดออไ เดี๋มาเลยเดี๋ยวไปเบิ่งน้องใหม่ก่อนเขาเจ้าดูได้ไปหาหน่มใหม่เราตอ่อไปหน้องเลยตดร้ย<ม>ายบอสเดรอนอยโอ้หน่อยยังจนอ่องมากใช่ถุงกระเป๋าแบงไงมากก็ได้หนอยยังเครื่องเครื่องใช่บ้างไงวะเบิบ้งดูโอตรด้นนอยเป็นหลักมันไปอีกมันเด้อนอยรีบไปหน่อยเลยมันอกเ,อเกิดบอกคือว่าได้อนอย กิดโอ้วันวันได้เกิดได้ปลระนอช่องนอชื่อไดพี่น้องเลยเอาใหม่นี่ก็น้องใหม่นี่จนเบื่อกินแล้วเราชุ่มใจเลยนอนเลยเนาะงขมือขมือไอ้เนาะหาคายหาชื่อเปิ่งนัวหาคายชื่อเปิ่งนัวกระบอกเพชรโอ้เกลือหนามีแล้วเนาะเกลือมีแล้วพันว่าหาคายแล้วการชวนพักเจะหนีตายไปเลยป่อ บรมีน้ำเนอะเรมีนำ้ำเลยเลยจะมีผู้บ่าวอะไรบอกเร็นกันแต่ว่าวมีผู้บ่าวมีอะไรบอกบอฮะยไม่เคยยังบม่เคยเนาะยังพาวเอาเด้เรือผู้บ่าวเดอ้อดินเดนเองตามตามดินเลยพี่น,อน้องเลยดินนี่เชื่อนย่างดินนี่ถา,า,าม,าว,ามาว่าถามมาเด้่ยนะถามมาเดี๋ยวอคิดตอบใหม่ถามว่า หายไพ่ดินับท่านตันี้เออน้องทามาหายไพ่ดินตัวนี้ยังบบจักยังบบจักนังเลลเอยังบบหูว่าชิ・หายไพดินตัวนี้ยังบบหูเลยพี่น้องเลยดินตัวนี้เนาะกับโบหูคือกันชีหายไพ่อะไรหายนะเบ้าเอาหายไพ่อะไรบันนี่ฮะเออคอยกับโบหูแล้นังเลยอ่อจักหายจักชิ・หายช้ำได้ เพิ่งชี้หายไผ่ยังขึ้นบ่ออกอยู่นั่นเลยนี่ขึ้นก่อนเด้อให้เวลาขึ้นก่อน <c oughs> <c oughs> ถามเป็นเในเป็น้องไอ้ดินไผ่เออเป็น้องเลยไปไปเชา,าหุ่นเบาบางหน่อยไหมสบายดีป่ะนะสบายดีเออตปเชาหุ่นจะไปนะเบิ้งทาสีเล็บน่ะเอ็มงามใช่เบิ้งโอ้สีเล็บอีกเป็น้องร้านก็นทาสีเล็บอีกว่าทธมหมื่นเบิ้งดูหมื่นางเลยเอามาดูไม่ได้ มือตากันมือเจ้าคือแข็ง่ว่ามือคนนี้ผ่นนุ่มได้เลยนี่คนคนคือว่าโตวอวบเนาะเบงบลีบ่กับโตนุ่มพปน่น้องเลยคนทุกข์เข <c oughs> าเได้ได้เขาเอื่นคนทุกนั้นเล็บนะนะเออคันท่าชีเล็บแล้ว,ออนลวคนทุกข์เปล่าไเห็นและไอเห็นแต่คนรวยคนมีเงินแล้วเขาท่าแต่งชีเล็บแต่งอน,นี้ <c oughs> <c oughs> คนทุกข์เขาในี่บรทิทาได้ลูกกันอืมเ่าเงินนั่งเลื่อยน้ำนั่งเนาะกะ คนตกกระพาเขาเบิร์ตชท,ทางอะไรทางนั้นก็มีป้องเยี่ยมทางนี้ก็มีหูกระเบื้งกระป่างมันก็เข่าเบิร์ตชทางอะไรขับบนตกพี่น้องเลยไม่หักแล้วหมอดจิ้วหมอดจิ้วไม่เฮือนเจ้านะไม่อยากหักหมอดยังกาะหมอดจิ้วหมอดจิ้วหมอดเจาะเออไม่หมอดจิว้วหมอดเจานะเด้อไม่อยากหักแล้วหมอดเจาะไม่ตัวไดย้ยากหักไม่เฮือนเจ้า เจ้าคือให้มันเจาะหมดนะ,ะนบอกมันบให้เจาะแม่ไปสิเด้อ <c oughs> พี่น้องเลยนังเลื้อเพิ่นกะสรุปแล้วนี่ตะกี้ส่วงนังเลือ้อตะกี้นนเนาะมีแต่พูนยัยชิชว่วยชิช่วยเพิน่นแต่ว่าหลังจากที่ว่าผ่านพ้นไปนนนไนพี่น้องเลยเนาะนังเลื้อแกได้น้ำน้องเลยได้น้ำแล้วก็ได้ ไฟฟ้าเนาะเป็นช่วยไฟฟ้าบอองเจ้าไฟฟ้าแล้วก็เป็นช่วยทั้งเดือนเงี้ยเนาะเครื่องครองยังต่างๆแล้วก็ทั้งมีทั้งเอฟซีบิลีซอยแล้วก็ทั้งดันเสานี่ผู้ใหญ่ภายในซื้อแต่ว่าบิลลี่แบบมีเสาอยู่งเงินบิลลี่ก็เลยบอดีค่ะบอดีซื้อก็เลยเอาหายซื้อก็เลยประหยัดเงินผู้ใหญ่ไปอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเลยแล้วก็มีเสาโตเพิ่นจะเกาะยาเกาะเงี้นออกมากฮะพี่น้องเลยตัวไหนฮะจากเสาน่ะสามตัวจะจะเกาะเงี้ยนะสามบอก ป็นจะเกาะเห็ดเกาะยังเกาะขั้นเกยบอกโอ้นอนเด้เป็นจะ,กเ,จะกกนเกาะเห็ดขั้น,น, <laughs> เ,น,กเ,นเกยพี่น้องเลยเอางั้นแม่น้องฟิวตัวนี้ขาจ้าวหม่างจะโดนแล้วบ่เจ้าก็เห็นอยู่บ่ตอนขาวจ้าวหม่างมาเสาร์านี้มาเสาร์นี้อ๋อข้าวจเห็นอยุข้าจ้าวหม่างไปตูปตัวไปตั้งตูป <laughs> อ,อยู่คุณเจ้ากับน้องฟิวนี่ก็เป๋ากันอยู่บอกฮะเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่บ่เจ้าบริพิตกับเขาที่ เราสรุปแล้วน้องใหม่ห้าได้มาสิีไปขายบัหนิเยื่องอไรบอกบอลี่ชื่อชาบอลี่เลยอ๋อไปขายมันไก่บ่ทุกนึงนันทุกนึงอืมไปชื่อน้องใหม่กังเสะกังเสะมากเลยพี่น้องเลยน้องใหม่พี่น้องเพิ่แล้บังชงหน่อยเอามาขายให้ก็ได้อุนไปเอาละไหม่อืมบอ่ชื่อ นหน่อยมาขายข่อยอีกเลยป้างามบรีตัวนี้ฮะไฮบอลลี่บ่นี่กบใจเด้ออ่าทวีน้องเลยไปย่างเท่าไคมันไคลน้อทงไครฮะซาทงซาของแพะนะนกไหมแพะไม่คอยฮะไม่คอยนไหมคอยแพะอะเป็นคอยนะเจ้าเจ้าเจ้าว่าเจ้าว่าเป็นคอย เป็นอะไคล้ายน้องใหม่พี่น้องเลยเบิ้งคอยเบิ้งดูโอ้ยอันนี้ก็พ่อแห้งกินแล้วตอนนี้ท้องเศร้าบ่อืมคักว่ะพี่น้องเลยขาวคักเนาะด้ยอืมขาวขึ้นนอีกเลยน้องใหม่ตัวนี้เดี๋ยกเราพี่น้องเลยอ่าท้องทะเลกับท้องเศร้าตัวใหญ่ยังท้องทะเลไหนท้องเศร้ามดท้องเศร้ามด เดือดทีทงซิปป่มาเบิ่งดูหลอยสี้งอนของเจ้าเองมาไปหาหรือไปไปหาดิเอาก็ะแมวเาพ่าน้ไมัด้ามันเป็นตักินตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นตัวกินสองทงพอกินสองทงหนึ่งพอกินเนาะอืองเออพวกี่น้องเลยปลาทนนอมัือว่าสุดยอดเอะไรเพี่น้องเลยเอ้อันนี้ฮะ มันกำลังโตมันเป็นนอเป็นแนงขึ้นมากเลยพี่น้องเลยกะกะแกงอะไรอยู่ถ้าว่ากะชิบโเอเสแปร์ทอดตัวนี้กะกะต้มนี่ฮะต้มกวหวานพี่น้องเลยหวานเจี๊ยบเลยเลยตัวนี้เลยนอคาวเนี่ยคื<า>นละไมไรอืมแถวบ้านเจ้าก็มีวันละไมไรบะมีบะมี่มมอือยู่บ้านกองหินเขาขายแต่แบบน้อยไรแทนนะยาวแ๊บนึงเด้อรุดได้เท่าไังนี่ ชิมฮาพันรุดรู้ได้ชิมหาพันแม่จะาค้ายชิมาพันแล้วจะมาขายคอยเชาวพันบ่จักฮะชาวพันธเออเจ้าคือรุดชิมาพันเป็นยังคือรุดชิมาพันธเป็นยังคือรุดบอมองดูบอกมองดูสาเหตุคือรุดรุด้ารในคอยผู้นี้คือไพ่าคุณคุอย่นี้คาเคยเชื่อให้เราบ่เพิ่งเชื่อคือคาดแล้วเออเสื่อนี่ถึงยังคือขาดบเลยนี่อก ไพ่พันเสือเจ้าเป็นยังมันคือพันเสือเจ้าเอาไม้มาดูไม้มาดูเอาไม้มาดูหยอกเจ้าโอ้พี่หยอกเลยพี่เอาผ้าพันเสือเจ้าเลยขาดเลยโอ้ยบากหลายชิลโบกน้องหยอกหยอกกูได้เอาเสือพันเอาผ่าพันจนเสือขาดนี่เฮ้ยเป็นน้องเลย อ่าไปไปเอานะไปเอากระเ,เ,เป,ป๋าเงินกระเเงินใบซิปใบทางหน้ารถเอามามไอเด้อจงม่ารถแต่นะไปเอามาหรอไม่เอาบอลน,นะอันนั้นนะของพายกันนะของผู้นี้ของผู้นั้นบ่อนองลอยโอย้โหนองลอยขายพอเอาซื่อๆแรกของนองลอยนี่น,200น,น,น้องนองลอยเนาะให้ซื่อๆก็ได้เนาะเอาปทิญญ์ให้ซื่อๆบ่ะเด็กน้อยบ้านน้องคูนเป็น้อะไรจะขายน้องใหม่จังนะอันนี้มาขายยังชองคนนี่ฮะ บอเอ้ยมาคายยังตัวนะอะไรมาคายนะมาแต่มาคายเพลยพี่น้องเลยอ่าอ,อ,อันนี้ชื่อจังไงเกาะผุ้นี่นะจันตีจันตีชื่อจันตีพี่น้องเลยจันตีตัวน,นี้ฮะนหน่อยพ่อได้เขาว่าตัวน,นี้ฮะาสิบพันชนะสิบพันเลยบ่ โดยสิบพันกันลดอีกวันนี้แม่จะจิม้มห่ยบอจิ้มว่าจะลดใฉลข่อยควาสิบพันบอฮะบอห่อยบอห่ยบ่เอยเออเอามาเบิ่งดูน้องร้อยลูกเอามาดูน้ำใหม่ตอนนั้นลูกน้ำใหม่ย่างเงี้ยมีฮะจาพอได้กิ่นยี้ได้พี่น้องคัตผมนี่ก็หวานอยู่พี่น้องเลยซั้นนี้ฮะพอดีกินพอดีตม้มพอดีต้มเนาะแม่เลย นี่แต่นองขาวๆเป็นดอกอะไเทใส่กระซามเนี่ยอ้ยช่วยโอ้ช่วยอะไรนี่ปฮะอยเชื่อตัวนี้งามจะได้เออคอยก็ว่าตัวนี้งามนี่มีแต่นองขาวๆเลยเป็นดอกอะยตัวนี้ตัวนี้นะใช่หรือของเจ้านี่จะได้ดนี่บดนี้จะชิคายถ้าได้บดนี่นะฮะเบามองดูนะเ่าจิพังบังนี่ฮะจะชิคายถ้าได้นะ จะขายตอนแว่ามาเบิงราคาบนนี้เลยใไปเลยเครองส้างเงนบุ้งบุ้งแต่ขอเอาซื่อเดยเถอะได้บ่อง้เนนาะผูกแปรงเงินก็คือโดนแทนพี่น้องเลยท่าได้แหละเฝ้ามาเบิงหักละเฝ้ามาเบิงจะจะไปไล่รวมตัวนี้ได้ตัวนี้บนมันคงเก้าได้คงลื่นได้ตัวนี้ได้ตัวนี้อ่าจะพัน หู <c oughs> จกักเอามาขายเนื้อได้เนื้อใหม่เนื้ได้บูจักราคาต้องหูราคาแม่เท่ายได้หนิเจ้าขายทั้งนึงเท่าเยชาวชาวแล้วตัวนี้ทั้งหมดนี่เท่ายเอาบหูโบหูผู้บอกกันยังนับนิ้วอยู่ผู้บอกกั็ไปนอนเลยผู <c oughs> ้บอกกันยังนับอยู่นั่นหน่อยโบมีววะทางนาั้นรถนะจกอ,อ,อยูอ่อะกอพอจ้ะ ช่วยคือบุมีไปสิบปบชาเลยวะนี่เรับนี่ยพี่น้องเลยนอกกะอ่าเนไหมนี่ฮะของเจ้าเท่าไรของของนางรีทุงหนึ่งได้เหนใดโดยเอาเอาเบิ้งราคาเจ้าบอกกันเบื้องสิคายเท่าไรน,นี่6กสิบหกโดยบนีน้ราคเเาเจ้าคารรดทุงละางาางช <60. S 2> ละาวพันโดยเป็นยังสามทุ่งมันคือหอหกสิบไปห้าสบช่งฮะห้ิบ ือหาชิปกระซือแต่อยากหัวหนองเลยพี่นนองเลยท่านแปนว่าขายในเมืองนี่ก็กระสีประมาณนี่พราะว่าณน้อใหม่มันหายากพี่นนองเลยอ่าบางบอนบางบอนที่มันมีลายกับประมาณธงละสิบพันคือเขตในเมืองที่ว่ามันเจริญแล้วคือทางปุ๋นทางเหนือเข้ามาขายกับประมาณสิบพันนะฮเขาเอินชิปหาพันประมาณนี้ขันคนต่อกับสิบพันแต่ถ้าช่วงน้อใหม่ที่ว่ามันหายากหนาก็เลยรอในกับประมาณเช่าพันเป็นนองเลยอ่าบิลลี่กับผมเอาของน่องอี่ชื่อท็อกนี่ก็ ตัวน,นี้ของเก่าท่ายเกาะชามทงเท่ายหาซิบหาสิบเลจะรูดออยเรีนบ่อหาสิบนะเลยจให้่อยหาสิบเนาะเสือกระขาดกีรบอไปนอเลย,ยองสิอันนี้คาน้าไม่จะหาิบเด้อเลย,ยตัวน,นี้หา เงินเจ้าจะเอาไปซื้อขนมให้น้องกินน่ะเนี่ยสามทิพพันเด้อสามทิพพันเลยจะเอามาให้เราชาวพันเด้อไปแลกเอาไปแลกไปไป,ไปหาชิปอันนี้ฮะไปแลกไปขาจา,ขา,จบา,ขาจยบอขจายบอจื่อหนิขจายยุฮะเอาสีก็ได้ไปซื้อน้ำน้ำไปน้ำเปสี่ตุ้ตงหน่อยไปน้ำเคี่ยวก็ได้เปสี่ก็ได้ตุกหน่อยเด้อเอามาตุกหนึ่งเด้อ ขม,มาห่มเพียมะหลักหลามะมาชีถามนี่เป็นยังไงเสื้อผ้าบุ้มี่บราคือใ,ใส่เสื้อผ้าขาดแต่ขม,ม้าห่มเพียมะบนห่มเปิ่ลก<อ>ูกเออเจ้าเฮ็ดรังไดเอาเบาชูพี่น้องขังดูบักหลาเอาเด็กหน่อยไม่ใช่คือลายเท่า้เจ้าเฮ็ดเงจ้าเฮ็ดรังไดลูกคือว่าเสื้อขาดค,คือขาดหมดเลยนี่ไปหยอกกำนองแบบได้เนี่ยฮะฮะเสือตัวนี้เอามาได้ใช่เสือตัวนี้เห็นมาเลยให้อยู่เนี่ยเสือตัวนี้บอก เสือ้อต้องเบาชื่อให้นะบอกด้วยโอ้เขื่อนไว้าีลีบนเขาพันจนขาดเปิดพี่น้องเลยทะเก็ากะาดเหตุบาปอ้ายลีนอโอ้พี่น้องเลยน้อง้อยมาพี่ดูน้อง้อยนะี่น้องลอยเป็นพี่น้องกันบ่เป็นพี่น้องกันบ่โอ้จะเป็นพี่น้องกับเล่าแล้วชอยเราขายน้องใหม่ค,คือคือขายนั่นนี่หันแบงให้น้อง้อยนั่นได้นี่แบงอยู่บ่หรือบ่ได้แบงเอาบูแจกับแม่เฮา เค okay, พี่น้องเลยบิลเล่กับหูจักลายชีวะน้ำลาวเชื่อเจ้าจักสุดเมื่อไน่อยเชื่อไหมผู้ใหญ่เชื่อไหมนะจักสุดสามสุดสามชุดน้องพันไปเลยบ่โดยฮะโดยพันไปสามชุดเลยเชื่อน้องเฮาเชื่อน้องเจ้าโดยเจ้าเฮาน้องเฮาเอาเจ้ามาได้บ่เออน้องลาวเป็นคนที่ว่าใส่หมวกกันน็อกเทือนอนาให้แลา,อา,าบอกโดยเออ ลงคนละเสะคนละคนและเจ้านี่คอยเอาย่างให้เจ้ามือน,นะอเอเงินโอ้คอยใหาย้เงินเจ้าออะไรพี่น้องเลอยอเดี๋ยวถา่ายแป๊บนึงเด้อ่นไปสื่อนามแตกเงินมาก่อนที่นไปแตกไปใช้แหละจะไปหาทำกันกับแม่บอ่อเนี่ยเ,เอาเช่งเลยเดี๋ยวเจ้าหาไปขายได้บอคอยจะขายต่อเจ้าหาไปขายได้บ่ ไปไป,ไปเอาคอยหไปเอารถใหญ่ไปจอยพูดอะไรจเจ้าคอยหาไปขายได้บ่ฮะมานเบาวติดใหม่มาเ <c oughs> สียนังเลยเอาไปขายต่อไปหน่อยไอ้เนาะตัวนี้มาใหม่ตัวนี้ <c oughs> นขันไปขายยี่หน่อเขาจะขายทงเท,ทา่าได้หนิทงชาพันทงชาพันขัไปขายนมกันเนาะอือโอเคโอเคเ <c oughs> จ้าหาไปขายเด้อหรือว่าเบลลี่เบลลีหาบขายอะไรจะทายคลิปไม่เบลลีก็ได้เด้ออาผ่อไปปะอาหารนะอาเพ้นยังไปกับเบลลี่หร <c oughs> ือยัง โบหาี่น้อเไิคนโบก้าคนวาเนาะไปเดียวบอลลี่หาบแล้วเจ้ากระย่างน้ำลังก็ได้เนาะเออเพราะคยบุหูบอลขายได้เจ้าได้เป็นคนหูบอลขายเลยบอลได้แนวชิบปคายในคันเข่าไปในเมืองนี่ขายใช่ไ่มขายตลาดตลาดหนาตลาดเลยบออืไปขายอยู่ตลาดพี่นหน่้ยหนาตลาดเจ้าเคยบอกไปขายแล้วมัน่ได้ขายนี่เคยบอกเคยเอออะไรได้บ่เนี่ย เอามาแกงอีกเอออืมไปี่นอนเลยพึ่อเงินค่าไเอาตัวนี้คารนไม่ขอวาจ,าจ่ายเจ้าแล้ฮะจ่ายแล้วบอกอืมเอาตัวนี้ควา,ายเจ้าเด้อซิบห้าพันเด้อเออเอานกขับใจอ,อันเอฟซีขเนี่ยเออคันมูมี่เอฟซีเนาะบินลีกับโบดหายเหาโอเคอันนี้ที่เจ้าแบงกันเด้อ เออเอาหน้ขอบใจนะนังลือ้อใจเออเอาเนียาแบ่งกันก็ไปเออเออเบิงเบ่งหาพันเนี้ยนังร้อยหาพันนี่เอาเนียเนานเจ้าเจ้านี่กินโทษเจ้านะอะไพี่น้องเอ้อันนี้กันน้องใหม่นาะที่ว่าน้องเอามาขายให้ชาวไปหามาแต่ที่จริงอันทำมาคนซื้อไปคอยกินบ่กับ่บคอยได้กินไม่ได้เล้วพี่น้องเอ้ดึกนั้นชวนหน่อยจะได้กินบัดยางเกเอาไปใายกับเจ้าแต่ว่า เป็นยังคือหอยคือสือซอยตลอดตลอดนอมาแล้วบางเทือกอบางเทือกกระสือบางเทือกกระโโบสือได้ถ้าว่าผู้ใหญ่แหละบางเทือที่หอยบริจาเป็นหอยกระโโบสือเพราะว่าเขาจะออกไปขายทางนอกบางเทือบางคนเขาจะอยู่ทางนอกเขาจะจะกินกระมีนะพี่น้องเลยเขาจะบริไปหาคือขั้นหอยกระสือเบิดเลยกับเขาอาจจะบริไปขายแล้วคนทางนอกอาจจะบริกินพี่น้องเลยแต่สาเหตุที่หอยก็ะสือซอยเล็กน้อยก็เนี่ยเพราะว่าหอยบริยังเขาตากแดดย่างไปขายนะพี่น้องเลยแต่ว่าบางเทือกบางครั้งในบ่มบริบริไม้เขาว่า ไข่ชีสซ้อซอยทุกทุกครั้งเสมอไปได้บางเธอไอซ้่จังซ้อซอ,อยเปน็นอะไยเนาะเดี๋ยวเขาจะไปหาคือได้เนี่ยจะไปคือบ่ได้บ่เขาเป็นคุดนะเขาเป็นคุดแม่เพิ่นเจ้าเจ้าคุดว่าเป็นบ่าเจ้าคือบ่ได้ให้ได้หน่อยเนะ<ด>าะหักไปน้ำกันบ้ม<ด>ไปน้ำกันเขาผ<ด>ัว<ด>ไ,ได้หลายกลัวเห็นแม่เพิ่นไปน้อง ก็เลยคุดได้หน่อยเนาะช่วยอืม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 นี่พี่น้องเลยทน้องเนี่ถุงขาวทุง่งขาวถุงแบบใหญ่หนึ่งนี่พี่น้องเลยถือว่าคันเอาไปไปฝากขาเข้าวในกิ่กิ่เช้าไปฝา,ากกันแหละผกักโมครเท่านั้นแหละผักโมครูแน่แหละกนะนอาหารไทยข้าวเจ้าแกงแน่พี่น้องเลยเห็ดเออช่วยช่วยย่งน้องใหม่เนาะน้อง,ง,งอังเล่เนาะอือืเอาโอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอล่าตัวไปก่อนเด้อพี่น้องคิดผัดกันเลย ขอโทษขออภัยนำะเอฟซีเบิร์ุกุลุกุลลายๆอ่ะถือด้วยห,หนักลเลยถือซอยกันเดี๋ยวไปไวรถเด้อเอาเลยเอาถือซอยกันไปไวลอดเจะ,ะ,ะบอกไปอืมไปเอาไปไวลอดปะอเออไป้องเดี๋ยวไปไวลอดก่อนเนาะเมื่อนี้วุมาบริมีเครื่องอยังเลยมาให้น้องๆ <c oughs> เทากำลังไงเด็กหน่อยเรานีนพี่น้องเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตเขาเจ้าก็ดีขึ้นหลายเนาะดีจากตะกี้หลายตะกี้เขาเจ้ามาขายเนาะใหม่ขายพักขายยังไหนเงินหาพันสิบพันกะเสื้อผ้ากะแทจบจะบูมีอยากใส่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาก็มี <c oughs> มีชีวิตที่ว่าดีขึ้นพี่น้องเลยเอาไว้ก่อนเนาะเอามาผีดตรงนั้นนัง่งร้อยว่าพี่หลุกมาให้เบาไหมเอาไว้ เออขอบใจขอบใจฮะพี่น้องเอ้ยสำหรับคิปนี้ขอลาโตไปก่อนเด้อผิดพาดจะได้ขอโทษขอภัยนำเอฟซีบอร์ชูคูชุคนมาสบายดีพี่น้องนะไว้น้องๆไว้มาพี่มาพี่น้องลอยมาพี่มาสบายดีพ่อเนี่ยสบายดีสบายดีพ่อใหญ่ลูกสบายดีบายยนะบายยนะ